เพิ่นนั้น
ถ้าค่อยเคยเห็นสองคนแล้ว
ฮะ
ตอนนั้นค่อยเคยเห็นคนหนึ่งแล้วมาเห็นเราก็ตกใจเมื่อกี้นี่
พ่อ เอา แสดงว่าโตเคยไปถ่ายเพิ่นผู้หนึงมาก่อน
แม่นแม่น
แม่น
เออ
แต่นางเพิ่นบ่ฮู้เลยว่าอัน
เพิ่นมีแฝด
เพิ่นมีแฝด
อืม ก็เลยถาม
อันนางทางพุ่นแหมทางนี้เพิ่นฮู้อยู่
ทางบุญบ่ฮู้ทางนี้ฮู้ถามเราเราว่าฮู้เมื่อกี้นี่
แต่อีนางบ่เคยพ้อเพิ่นเลยบ่อ๋อ
โอ้โห
หน้าแบบเดียวกันเลย
เห็นไหม
มาฟุกเลยนะเนี่ย
เป็น
ขนลุกเลยอ่ะ
story น่าสนนะ
เออ
น่าสนนะ
คืออีกคนนึงเขาไม่รู้ว่าตัวเองมีแฝด
ไม่รู้ ไม่รู้
แต่เราน้องคนนี้รู้ว่า
แต่
รู้ แต่ไม่เคยเห็น
มีแฝดอยู่แต่ไม่เคยเจอกัน
อืม
ป้านี่ไปปุ๊บเซอร์ไพรส์เลยนะ
เซอร์ไพรส์เลย
เออ
แล้วเดี๋ยวไอ้ถามเนี่ยปกตินี่
โอ้โห
แต่เรานี่เคยไปถ่ายเขาพี่
ได้ไปอยู่บ่แต่ ทางหลัก
เออ
มีเคยไปถ่าย
หกเลยนี่ได้ไปอยู่บ่
พี่เขา
สุดยอดเลย
ไปอยู่แต่ก็ยังบ่เคยเจอกัน
เลยได้เห็นอยู่
แต่บ่เคยเห็น
แต่น้อยจนใหญ่
อ๋อ
ป๊าด
จักปีอะไรเดี๋ยวนี้ไอ้ถามได้ปะ
มีเรื่องแบบนี้อยู่บนโลกด้วยนะ
โอ้ จริงเหรอลูก
อืม
15
คิดดูนะว่า
แล้ว
ยอดนะไม่ธรรมดาเลยจริงๆ
ไม่เจอกัน
อ๋อที่เพิ่นลุงเพิ่นบอก
นะ
ส่วน
เมื่อกี้เพิ่นว่า
แต่ไม่รู้ว่าตัวเองมีแฝด
ต้นสายปลายเหตุที่เขาต้องแยกกันเฮาบ่สนบ่ได้บ่ได้เอออาจจะมี
อ๋อเนาะ แต่เมื่อกี้ก็ลุงเพิ่นก็เว้าให้คร่าวๆฟังอยู่ค่ะ
มันอาจจะมีปัญหา อืม
แต่บางทีน้อง
แม่นบ่พ่อเล่าได้เล่าให้ฟังได้บ่เป็นแนวใดเพิ่นคือเป็นเพศคือจังอยู่คนละหม่องคนละหยัง
อะไร อันใดก็
นี่นะ
น้องใหม่นี่
บ่ได้ยิน
บ่ได้ยินบ่โอ้
อ๋อ
โอ้
ว่าได้ว่าได้ว่าได้ก็
อ๋อ
ตาเราหูหนวก
ต่อเจ้าจ้อ
ก็คือว่าเพิ่นยังบ่เคยเจอพี่น้องกันบ่เคยพบพ่อหน้า
แล้วมีพี่น้องบ่สองคนบ่นี่
เออ
อันนี้แหละถือว่า ลูกของเพชร
เออเออเออ
แฝด
ลูกเพชร
แน่
ฟังนี่
ถือว่าได้เท่านึงแหละชอบคน
เออเออฟังเพิ่นนี่
เออ
และพ่อแม่เพิ่นละบ่เลี้ยง
แกงเลย
อ๋อ
อ่า
และบ่เลี้ยงแหละอยู่ละหกละผู้นึง
อ่า
อ่า
หลักหกผู้หนึง
วันนี้แหละทางพี่เงินข้าวและทางทีวีแหละไปผูกแขนเอา
โอ้
อ๋อ
เนาะคันว่าลูกคนเขาต้องพบว่าลูกผูกแขน
อ๋อต้องผูกแขน
อ๋อ
คันว่าว่าลูกสัตว์ว่าลูกไปชื่อเอา
เอาไปซื้อเอา
อ๋อ
เขาเลยอันนั้นแหละ
เออ
พ่อบอมเป็นคนเอาน้องมาเลี้ยงเนี่ย
แม่แล้ว
โอ
พอเลยแหละ
้
แล้วไปเอาอยู่เราหกแล้วก็อายุเพิ่นหักก็ได้6
อ๋อคนเอาน้องมาเลี้ยง
เดือน
6 เดือน
อ๋อตั้งแต่ 6 เดือน
แม่แล้ว
อ๋อ
แล้วมาเลี้ยงเดี๋ยวนี้แหละได้15 ปีแล้ว
ตอนนี้ 15
อ๋อ
อันนี้น้อยๆนี่
ปีแล้วตอนนี้โอ้โหงามด้วย
อ๋อ 15 ปีแล้ว
โอ้
และแม่เพิ่นละอยู่ หลักเจ็ด
อืม
หลักหกหลักหกไม่หลักหกหลักเจ็ดหลักหกอัน ทางแบงขึ้นยมราชและทางแบงขึ้นมหาชัยแล้วมีเฮือนอยู่ทางกลางหัน
โห story เลยนะ
อ่า
พ่อแม่เพิ่นอันนี้ก็พาไปพาอยู่ยามอยู่
โอ้โหนี่คือเขาแยกกันตั้งแต่เด็กเลยนะตั้งแต่ 6 เดือนเลยนะ
ถ้าพยายามพ่อแม่อยู่
แม่แหละ
แต่ก็ยังบ่
ฝั่ง
และมีเอื้อย
เคยเห็นแฝด
น้องใหม่เนี่ยน้อง
น้องมันผู้เกิดก่อนหัน
เจ้าของ
ใหม่เนี่ยคือ
แล้วมีอ้ายผู้นึงแล้วก็เอื้อยสองคน
โอ
เพราะว่า
้
และเอาผัวแล้วไปเหตุการณ์
อ๋อ
มีเทื่อนึง
อยู่ไทยพุ่นน่ะ
ตาหรือยายไม่แน่ใจนะครับพามาเลี้ยง
เคยเห็นเพิ่นนั่งอยู่รถไถก็เลย
ส่วนพี่สาวคนนี้
ก็คือว่าเจอแฝด
เคย
รู้
ในผู้
ถาม
ว่ามีแฝดว่ามีน้องนะ
หนึ่ง ว่าง่ายเถอะ
ว่ามีแฝดอีกคนนึงนะสุดยอดเลยจริงๆนะ
story ที่น่าสนใจมากเลยน้องใหม่น้องมี
อืม
ถ้าอยากพูดนะไป
อะไรเนาะ
น้องมี
ดูคลิปเก่าๆพวกผมนะ เคยถ่ายไว้ตอนปีใหม่เนาะ
อืม
ว่าถ่ายน้องมี
แต่ว่าไม่ใช่น้องคนนี้แต่เป็น
บอกอีกคนนึงเลยอีกคนนึงเลยอีกคนนึงอีกคนหนึ่ง
แฝดผู้หนึ่งเลย บัดโตมาเจอเพิ่นเมื่อกี้โตเซอร์ไพรส์คิดว่าเอ้า
เออตกใจนะเอ้าขึ้นมาอยู่นี่
อ่า <laughs> เมื่อ
เออคิดว่าเอาเรามาอยู่นี่ว่ะ
กี้บอกว่าทำไมมาอยู่นี่ได้วะสัน
แม่นคู่มานี่แหละ
โลกกลมจัง
โอ้เออ
อย
อืม
แปลกนะอันนี้แปลกจริงนะไม่รู้เรื่องเลยนะ
ากเจอไหมคะ อยากเจอพี่ไหมหรือว่าคนนั้นน้อง
ยังเห็นอยู่
อยากเจอ
อยากเห็นอยู่บ่
อยากเห็นอยู่แต่ก็ยังบ่เห็นจักเทื่อ
มีเฟซมีอย่างเดียวอยู่บ่
มี
มีแต่ว่ายังไม่เคยโตจริงจัง
อ๋อเพิ่นเคยมีเฟซนำกัน
บ่เคยเห็นตัวจริง
อ๋อ
ไม่เคยเห็นตัวจริง
อาถามไอ้ถามอีหลี
อืม
อยากเห็นกันอยู่บ่อยากพ้อกันอยู่บ่
ก็อ๋อยังเห็นก็ยังเห็นอยู่แต่ก็บ่
เนาะ มันก็ถือว่าเป็นเอื้อยเป็นน้องเฮาเนาะ เออถ้าจักมื้อเดียวเฮานัดมาพบมาพ้อกันสิได้อยู่บ่สิอยากไปเห็นอยู่บ่
ไปเยี่ยมยามอยู่บ้าน เพื่อนแม่เพิ่นก็พาไปอยู่เพื่อนพ่อเพื่อนแม่
ก็
อ๋อเงินพ่อ
บ่ฮู้
ผู้เกิด
เงินแม่
แล้วแต่ทางพู้นแหละ
เออเจ้าพ่อเจ้าแม่ผู้นางน้อยเกิดหั่น
เขาอาจจะไปอยากเห็นก็ได้
อ๋ออาจจะ
น่ะก็ เที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
อืม
ก็ไปมาอยู่
ทาง
แม่แหละไปเยี่ยมไปยาม
ทางพูนเขาอยู่กับพ่อกับแม่หรือว่ามีคนเลี้ยงคือกันคะ
ผู้นั้น
ค่ะ
มีผู้เลี้ยงคือกันคือพ่อเฒ่านี่แหละ
อ๋อ
เออมีผู้เฒ่าเลี้ยงเอา
อ๋อ
แต่ว่าพ่อแม่เพิ่นบ่เลี้ยง
คู่ แม่แหละพ่อแม่พ่อนะให้คนมันเอาอะไรกัน
อ๋อ อ๋อ
เออนั่นน่ะเนาะ อืม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
และพ่อเฒ่านี่ก็ได้แต่ผู้เดียวนี้
น้องโตอ๋อได้ผู้เดียวนี้ส่วน
อืม
เออบ่ทันตอนนั้นน่ะ
เอาไว้ทัน
แม่แหละคันทันก็สิเอาหมดช่อง
โอ้ถ้าทันก็จะเอา
โอ้
โอ
สอง
เสียดายเนาะ
้
สุดยอดเลย
บ่ทัน
โอ้ย
พ่อเท่า
เขาเอาก่อนแล้ว
เท่านี่ใจ
เออเขาเอาไปซะ
เอาก่อนแล้วคนหนึ่ง
ใจจริงนี่เด็ดเลย
ก่อนแล้ว
เออบัดนี้แหละ
อ๋อเพราะว่าเขา
ว่าไทยนี่
เขาข่าวว่ามีคนที่ว่า อยากให้เอาลิงน้อยให้คนโอ้อยู่ใช้บ่
อ๋อ
อ๋อ
เดือนเจ็ดแล้วบ่ได้เมียค่อยไปเบิ่งก็ได้แล้วไปแล้วก็เห็นแต่นางน้อยนี่คู่มันแล้วเขาเอาไปแล้ว
อ๋อคู่เขาเอาไปซะแล้ว
เออแม่แล้วเอาไปแล้วแล้วเอาคนนี้แหละมา
โอ้ เสียดายเนาะถ้า
อื
โอ้เสียดายแล้วเนาะเออ
ทันก็เอาทั้งคู่เลยเนาะ
ครูเอาไป
เออ
ได้เป็นคู่มันก็ดีแล้วสอง
ก่อนแล้วเอาบ่ทัน
ก็แสดง
คือ
คนเนาะ
ว่า
เออพ่อเท่าน้ำใจงามเนาะ
อืม
ทางนู่นเขาก็ อาจไม่ใช่พ่อแม่ตัวจริงเขาก็ไม่ให้นะเขาก็เลี้ยงเนาะใช่ไหมเขา
แม่น
อืม
อ๋อ
คือเขาไปเอาก้อน
เขาไปเอาก่อน
เออ
เออเขาเอาก้อน
ทางนี้เหลือผู้หนึงเพิ่นก็เอาตามหลัง
โอ
แม่แหละ
เอาจากพ่อแม่เพิ่นเลยบ่ที่แรกนั่นน่ะ
้
แม่แหละแม่แหละไปผูกแขน
อืม
อ๋อ
นอนพ่อแม่เขาเลยแหละ
เอาไปผูกแขนมา
อ๋อ
เออ
อีนางเพิ่นเคยเห็น
สุดยอดเลย
พี่น้องโชคดีมากเลยอ่ะ
พ่อกับแม่อีหลีเพิ่นอยู่บ่คะ
อะไรก็
อีนางเพิ่นเคยเห็นพ่อแม่เพิ่นอยู่บ่
เห็นเที่ยวไปอยู่
อ๋อ
ขึ้น
อื
บางเทื่อเพิ่นก็เอาเครื่องเอาของให้
อืม เพิ่นก็อาจจะมีเหตุผลของเพิ่นเนาะ
อ๋อโอเคโอเคโอ
แม่แหละ
อ๋อบ่ว่ากัน
เคอ่ะเป็นเหตุผลสมัยนะครับก็บ่ฮู้เนาะ
โตมาสักงามซะด้วยนะโอ้ไม่ธรรมดา
เออสวยซะด้วยสิ เมื่อกี้เราก็เอ้าเจอช้างเผือกว่ะ
ครับเจอช้างเผือก
ใช
นี่ถ้าไป
่
ยอดเลย
นี่คือเหมือนส่องกระจกเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
ทำไมวาร์ปตัวมาอยู่ตรงนี้วะ
พี่ ยังบอกเออถ้าเขาเห็นเขาจะรู้ว่าเอ้า
อ่า เอ้าเฮ้ย
ทำไมฉันออกมาตรงนี้เออ
ทำไมมาอยู่นี่เออจริงๆไม่ใช่แฝดกันผม
เออเออเหมือน
เออคนละ
เคยเจอประสบการณ์แบบนี้
ตอนยิ้มนี่เหมือนกันเด้เลย
ยิ้มนี่เหมือนกันเยอะเลยนะ
ฟันเฟินหน้า แต่คนนั้นจะไม่มีตรงแก้มเนี่ยจะไม่มีไฝตรงแก้มแต่คนนั้นจะ
อ๋อ
เออตอนนี้ต้อง
ไม่มี
เขา
ไปไหนมาไหนต้องจำไฟไว้นะ
เออไม่เขาแต้มไปแล้วไงเขาแต้มไป
พี่จำ
เออ
เขาแต้ม
แล้วไว้แล้ว
เขาแต้มไว้
ไปแล้ว
อ่าเขา
แล้ว
เออเพราะพี่จำได้ชัดเลย
แต้มไปแล้วว่าคนนี้อื มโอเคสุดยอดเลยนะ
ก็ไปเมื่ออื่นน่ะผู้บ่าวทางพุ่นประเทศทะเลว่าผู้เดียวกันได้บ่นี่
ว้าเข้าห้องผิดตาย
อ๋
พิษกันแล้วนะ
เลย
อ
โอ
อืม้ อันนี้
เป็นเรื่องแปลกนะครับทุกคนเป็นเรื่องแปลกดีนะ
อันลุงก็บ่มีลูกบ่มีบ่มีลูกบ่คะ
บ่มี
บ่มีเนาะ
แม่เลย
น้องใหม่
อ๋อก็เลย
พอเฒ่าเอาเมียแต่
สุดยอดสุดยอด
อันนั้นก็บ่โอ้ยได้ 30 40 ปีแล้วกัน
อันนี้น้องใหม่อันนี้ ปีเตอร์
คือว่า
ยังบ่มีลูก
คืออยากมีลูกอยู่แต่มีบ่ได้บ่ติดจังซี่บ่
แม่แหละจังได้แล้วเนาะใจเฮามันบ่ได้
ขอบใจหลาย
เออก็เลย
ใจแล้ว
ลูกบ่เกิดนำ
ไป
ถือว่าเป็น
มันก็เยอะ
เอาอีนางมาเลี้ยง
กระเป๋าหนึ่งที่
แล้ว
เนาะ
หมอเป็นอย่างแล้วนี่ได้เลี้ยง
ดีเลย
และผมก็
นี่เด้
โตแล้ว
เจอน้อง
นั่นแหละ
ดูแล
ที่แรกผมคิดว่าน้องมีแฝดนะผมเจออยู่เพิ่นขี่รถไถตอนนั้นอยู่บ้านนากอกผมเลยถาม
แม่เลยพี่เคยเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่
เออคือเคยถ่ายแท้น่ะน้องเพิ่นก็ว่าบ่เคยเจอนะแบบนี้นะก็เลยแบบ
บ่เคยเห็นเจ้าเลยนะว่าบ่
อ้าวบัดนี้ต้องจื้อไว้
ก็เลยเอารูปให้เบิ่งบัดนี้ก็เลย
อ่า
ต้องจื้อไฟไว้เลย
อ๋อเป็นไงคือว่าเออเป็นแฝดกัน
อ๋อคือไปทักผิด
อืม
ใช่
จ้า
คิดว่าน้องคนเดียวกัน
ใช่กล้องผม
แต่จริงๆน้องเขาก็อาจจะงงเอ๊ะไอ้นี่ใคร
จะถ่ายแล้ว
ใครวะมาทักกูเจ๊เลย
อันนี้ เห็นท่าแรกเอ้าคือมาอยู่นี่เพิ่นว่าได้เมื่อกี้นะ
เออผมก็ยังไม่ได้เข้าใจลงใครวะมาอยู่นี่เลย
เอ๊ะอันนี้ใคร
อ๋อคือมาอยู่นี่เพิ่นว่า
เออ
เนาะ
เออสุดยอดเลย
ที่ไหนได้คนละคนเด้อพี่น้อง
แล้วนี่ยังเรียนบ่เรียนบ่
ออกแล้ว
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 ออกได้สาม
เรียนแต่จบป .5 พุ่น
อ๋อ อ๋อเรียนแต่ชั้นน้อยอะนะ
โอ้
แม่แหละ
อืม
เรียนแบบพอได้อ่าน
มันทุกข์ลูกเอ้ยบ่มีรถ
อืม
อันเบิกติแล้ว
อ่านเขียน
มีราง
โอ้
มี
ได้แล้วก็
รถลำบาก
กูเยอะ
มัน
ลำบากจริงหมู่บ้าน
เออเพราะ
อันเบิก
มันไกล
โรงเรียนมัน
ติเก๋
เฮียนไก่พร้อม
อยู่ไกล
ไกลไกลไกล
แม่แหละ
เขาเข้ามายังไก่แล้ว
ยังไม่เจอโรงเรียนเลยไม่มีโรงเรียนเนาะในหมู่บ้าน
เมื่อก่อนมีเนี่ย
มีอยู่ครับบ่มีนะครูสอน
อืม
มี
เนี่ยครูสอน
แต่ว่ามีครูสอน
แม่แหละแต่โครงการชาท่าสร้างให้ได้โรงเรียนหั่น
จะ มาเจอน้องไหมโดยบังเอิญ
อืม
แต่บ่มีครูเดียวนี่ฮะ
มี
อันตั้ง
น้องไหมแฝด
ครู
ชื่อนี่ได้ถามอยู่บ่ทางคุณชื่อแนวใดแล้วจังมาตั้งให้มันเข้าเดียวได้
น้องมี
อ้าวอันนี้ชื่ออะไรชื่อใหม่
ชื่อไหม
ไอ้นู้นชื่อมี
ชื่อมี
อ้าวรถทำไมตรงกันปะ
เออ
เห็นไหม
บ่มันเป็นอันนี้
อัด เป็น
เขาตั้งมาอยู่แล้วบ่
ซื้อมาอยู่แล้วบะ
บ่พอเท่าเลยมาใช้ชื่อพี่แหละ
อ๋อ
ใช้ชื่อเนาะเมียแหละเออผัวชื่ออาน
เออ
เมียแหละ
อ๋อ
ชื่อคำ
อ๋อ
อ่านคำนำสมัย
อืม
อ๋ออ่านคำนำสมัยก็
อืม อ่าน
แม่แหละ
เลยตั้งเป็นชื่อน้องไหม
คำนำ
แม่แหละน้อง
อ่าน
โอ้โ
ไหม
คำนำสมัยเออ
ห ปาร์ตเราไปคล้องกับ
ถ้าพูดแล้วเขาใช้เองอีกอะไรนะ
แฝดอีกคนนึง
ตะบนชื่อมี
เออใช่
แฝดอีกคนชื่อมี
เออมีนะ
ชื่อมี
เออ
คนนี้ชื่อไหม
มอ
แม่แหละ
เหมือนกันเลย
มอม้าเหมือนกัน
เออ โลกนี้ไม่มีคำว่าบังเอิญจริงๆฮะ
มีไหม
เออ
เออ
มี
อืม
อืม
ไหมไหมมี
มีไหมมี
คิดว่า
มีเดี๋ยมีเยอะเลยมีไหม
เออ
มีหมี
ต้องมีน้องไหม
มีไหม
ไอ
เออ
คิดว่าคิดว่าตั้งชื่อมาแต่แรกแล้ว
อ๋อ เออคิดว่าตั้งเนี่ย
เออเขาตั้งชื่อมาตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
โอ้มันก็เป็น
นะนี่สุด
ตั้งชื่อ
ความ
ยอดเลย
มาแต่
บังเอิญอีกเนาะ
ผู้เฒ่าเอามาแล้วก็ผู้เฒ่านี่
ปาร์ต
เป็น story ที่
เป็นผู้ตั้งเอา
สุด
บ่แม่น
อืม
ยอดเลย
ตั้งแต่พ่อแต่แม่บ่เกิดพุ่นน่ะ
น่าดูชมนะทุกคนนะน่าดูชมนะ
อืม
เออ
เนาะโอ้ถือว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์มากนะ
นี่เซอร์ไพรส์พวกพี่เนี่ยแหละเดินตามพ่อเฒ่ามาเนี่ย
<laughs> ถ้างั้นคงไม่ได้เจอนะ
ต้องยกให้เครดิตให้มาดามเลย
เออ
เออค่ะ
อ่ะ
โอเคอ่ะขอบใจเด้อ
ก็เห็นเห็นนี่นะขนาดใส่
น้องมีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเรา
แฝดเพื่อนเนี่ย
อ่า
<laughs> นี่ไง
ในคลิป
นี่เด้
ไม่รูปภาพผมถ่าย
อ๋อ
ภาพว่าอ๋อ
อยู่งานลอยกระทง
อ๋อเนี่ย คือว่าฟุกมากเลยอันเจอผู้นั้นแล้วก็มาเจอผู้นี้เนาะอ๋อ
เนี่ยแฝดน้อง
โอ
ค่ะ
้
เนี่ยค่ะ
ติดติดกันเลยนี่
เพิ่นก็ถ่ายไว้ในโทรศัพท์
อายุเท่าไหร่น้องอายุเท่าไหร่
ห้า
15 ปี
15 โอ
โดย
โอ้เคเดี๋ยวคลิปนี้
อืม 15
น้องไหม
ขอจบเพียงเท่านี้ก่อน
โอ้
ที่เขาบอกว่าปีนี้
กระเป๋าพี่ละ
โอ้กล้องพี่ก็ไปหมด
โอ้ยกระเป๋าเจ๊ทำไมเป็นสีเนี่ย
นี่ที่เขาบอกว่าปีนี้มะม่วงดอกออกหลายเนี่ยจริงด้วยนะ
เขียนรูปได้อ๋อ พระเจ้า
แม่
ทุก
มะม่วง
เดี๋ยวดู
ที่เลยนะมะม่วงออกดอกออกหลายเนี่ย
เช็ดอันนี้ก่อน
แม่แหละแม่แหละ
แบบนี้ลูกต้องดกกันนะ
มาอยู่หน้ากล้องลืมเช็ดไม่รู้จะชัดไหมนี่
ลูกหลายเลยเนี่ย เออเนี่ยเริ่มผลแล้วเริ่มออกก้าวเริ่มออกผลแล้วเนี่ย
โอ้โห
งั้นก็จะกินตัวมันเป็นมากอะไร
นี่เริ่มออกดอกแล้วเนี่ย
อย่ากินส้มละ
สัมภาษณ์น้องอยู่ พี่น้องเอ้ยเพื่อสิมาถึงนี่ได้ดูนะกระเป๋ามาดามโคเป็น เออเป็นสีนี่เลย
เออมาในรถเลย
เดี๋ยวเราไปร้านค้าเนาะซื้อของมาฝากอัน
ขี่รถจักรมา
นี้ก่อน
เออลูกหลานมา
ลูกหลานมานะคะ
ลูกหลานมา
เออเขาจะมาประกอบ
อ๋อ
ตีนรถจักรให้นางน้อย
อ๋อประกอบติดรถจักรให้
อ๋อประกอบรถจักรให้นางน้อย
แม่อะไร
น้องไหม
ชื่อ รถให้กับปีนี้ก็มดควายชองโตพุ่น
มีมองไปทางไป
อ๋อ
หมดควายสองโต
เออควายชองโตแล้วก็แบอีกขี้โต
มาคอยสองโต
โอ้ถึงจะซื้อให้
โอ้เบ้อีกสี่โต
ชื่อให้ลูกเด้ลูก
โอ้ นี่
เออลูกคนเดียว
ถ้าไม่รักจริงไม่ทำให้นะ
ลูกรักลูกรัก
เออ
เออ
ไม่รักจริงไม่ทำให้นะ
อยู่ไหนเนี่ย
หมดควายไปสองโตกับแบ้อีกหลายโต
อืม
เออ
นะ
แบ้
ซื้อรถ
นี่เหรอ
อีกหลายโต
จักรให้
เฮ็ดคอกไว้
อืม
เออ
เกิดบ่เฮ็ดคอกไว้พอ เดี๋ยวนี้ขโมยหลายอ่ะเดี๋ยวนี้คนอยากมาลัก
นู่นรถจักรอยู่ข้างในเอาไปดูกันไปดูกัน
ในรถจักร
หลายอ่ะ
ไหนพาไปชมรถจักรหน่อยแล้วพาไปชมรถจักรหน่อย
ดูรถจักรก่อน
อันนี้พอเท่าซื้อให้นะ ไหนโอ้นี่ไง
ทุกคนเท่าซื้อรถจัก
โอ้ เพิ่นค้างรถจักรไว้
เออ
รให้น้องมีน้องใหม่
นี่ค่ะรถจักร
ใช่พอเท่าบอกว่าขายงัวไป2 ตัวกับแม่อีกหลายตัวเลย
โอ้
<laughs> ไข่แบ่
งัวกับแม่
เออเดี๋ยวซื้อรถจักรให้เขา
เนาะเนาะ
ซื้อรถจักรให้
ทำคอกให้ด้วยทำคอกให้รถจักร
เด้เพิ่นผูกไว้เรียบร้อยแล้ว
อ๋อแกรักนะ
รักมากเลยเลี้ยงมาตั้งแต่น้อยผู้เฒ่าผู้แก่เป็นแบบเนี้ย
แม่นแม่นแม่นเพิ่นบ่
มันยายผม
ถือว่าแบบ
มีลูกนำ
เนี่ยเลี้ยงมานี่อยากได้อะไรนี่ซื้อให้
ลูกเลยแหละลูกเลยแหละยิ่งกว่าลูกอีก
ยิ่งกว่าลูกอยู่แล้ว
อ๋อ
อ
นะ
รถจักรเจ้าบัดนี้มันเป็นไง
ืม
คัน
ตีนหัว
โดย
ตีนหัวคันบ่เฮ็ดคอกนี่
ตีนหัวหรือว่ายางเจาะ
ตีน
เขา
ยางระเบิด
หัว
มาเอาแล้วบ่เห็น
หรือว่าตีนฮะ
เออ
เดี๋ยวนี้นะคันบ่เฮ็ดคอกนี่บ่เอาไว้ในคอกนี่คนมาลักแล้วบ่เห็นเดี๋ยว
นี่คือ
โอ
นี้คนลักห้ลาย
อ๋อ
เขาทำ
แม่
ขนาดอยู่
คอกไม่ใช่ทำไว้
ในแบบว่าที่ไกลยังมีคนหลักเนาะ
ใส่ควายนะ
อ่า
อันนี้เขาทำคอกไว้ให้รถจักรของน้องนะพอเท่าทำคอกไว้ให้รถจักรน้องนะ
ป้องกัน
เออ
โอ
มันฮับบ่ทัน้
ป้องกัน
เขาเอาไปแล้วบ่ทันเดี๋ยวนี้
นี่
เอ
หั่น
โอ
อคือจอดไว้ซื่อๆนี่บ่ได้
้
ไม่ได้ไม่ได้
แค่เอาไว้บ่มันเป็นๆแล้วเขาเอา
นะ
นี่
แล้ว
เออจอดไว้ไปไม่ได้นะนี่เขา
รถตีนหัว
อ๋อรถจักร
ตีหัว
เอาไว้
เพิ่นฮัก
ใน
ไปเปลี่ยนอีนาง
สร้างคอกให้เลยนะ
สร้างคอกไว้ให้รถจักรอยู่
ไปนำเขาเสา
โอ้ดูครับตีนเสียไอ้ล้อยางรั่วก็โอ้โหเอาช่างมาซ่อมให้นะ
เนาะ มันอย่างในนุ่นเนาะเอาไว้เฮ็ดหมอนเฮ็ดผ้าห่ม
ขับไปไกลสุดหอดใส่รถจักรเจ้านี่
เป็นลูกรัก
หลังฮอดบ้านใช้มือใส่บ่ทองกะมาแต่ห้อง
คนใส่บัวทองพุ่นนะ
อ๋อไปใส่ปลาทองเลย
โดย
ใช้บททอง
เพราะว่าซื้อมาแต่พุ่น
ซื้อมาแต่พุ่น
อ๋อ
อืม
ให้ลูกให้หลานหาที่พุ่น
ครับ
เอ
มาให้
อ
ให้ลูกให้หลาน
บ่เท่าละบูหาบ่เป็นขี้อีก
พอเท่า
ว่าเท่านี้ถือว่าแบบ
แบบรั ก
อีล่าอีล่ามาแต่ใดลูก แล้วก็หาซื้อขนมให้พ่นก่อนนะ
เป็นร้อยของโตขึ้นมาก็
นี่ถ้าแม่พ่อ
อยากได้อะไรก็ได้เลยนะเนี่ยต่อไปมรดกนี่ก็คนนี้แล้วล่ะ
ไปอีกสักนิดนึงอาจจะได้มาสองเลยเนาะ
เออถ้าไปเร็วดีนะ
แค่ท่านเอามาทองแล้วไป
นี่เดียวเนาะพ่อเนาะ
เออ
คู่เลยแล้วมา
นี่
ไม่ทันเสียดายเนาะพ่อเนาะเอ้า
ยอดเลย
อันผู้มาเฮ็ดหน้าทางนั้นน่ะไทยละหก
อันญาติบ้านน่ะนะ
ไทยละหกแล้วมาเฮ็ดหน้าอยู่นี่มาชื่อดินดอนนี่แหละเฮ็ดหน้าพี่แหละลามาบอก
ถ้าไผนั้น
อืม
ลาก็อยากได้อยู่แต่ว่าเอา
อ่า
เออ
บ่ทันแหละเอา
เออแม่น
อยู่รักคกนะ
แยกคู่แล้วเขา
เขาเคยไปเฮือน
เขาเคยไปเฮือน
บ่แยก
เราอยู่เคยไปกินข้าวเฮือนเราอยู่
เราอยู่
แค่แยกคู่แล้ว
เพิ่นอยู่
มีลงสีด้วยพุ่นลงสีพุ่น
ก็ต้อง
เท่านี้เลย
ขับรถอีแท็กนี่เป็นอยู่บ่
หัด
บ่เป็น
ต้องฝึกต้องหัดไว้เด้อเรียนไว้
เออ บัดยามหันแหละพ่อ สิมาเที่ยวเล่นน้ำน้องดูๆได้อยู่บ่
ได้ไป
เว้ ย
เออเนาะแม่เนาะ
ช่างนึกช่างคือ
เอ
<laughs> เออนะ
ลูกเอ้ยสาธุ
ได้ช่วยสนับสนุนเด้อได้
อ แม่
น่ะ
นสิได้มาเล่นมายามมาหยังหั่นนะ
อยู่พี่แล้วมัน
มาเล่นกันเลย
คนบ้านนอกพี่
เฮานะมาดุแต่ยังบ่เคยเห็นน้องแม่นบ่
แม่น
แม่น
มาดุแล้ว
นี่ตัวนำพาเอ๊ะเดินตามกัน
เออพอดีมา มือแรกเห็นเลยแล้วก็เราย่างมาเอื้อนเฮาได้เมื่อกี้นี่ไหน
ต้อง
โอ้เอิญมา
ให้ยกเครดิตให้มาดาม
เอ้ย
อันนี้ต้อง ขอบคุณครับ
มาดาม
ย่างกับ
ใช่ใช่
พ่อเฒ่ามาจนเจอ
เออใช่เฮ้ย
คอนเทนต์ดีมากเลย
ไม่ได้เราต้องไปเรียกมา <laughs> เรียกผู้บ่าวมาก่อนมาสั่น
เดี๋ยวไว้
ผู้ไก่
ไม่ได้
มื้อนงมื้อหน้า
ขอรูปหน่อยดิ
ได้ครับไว้มื้อนงมื้อหน้าได้ มาเที่ยวเล่น
อืม พ่อน่ะขอถ่ายรูปน้ำสาวแล้ว
หนึ่งสอง
อย่าให้เผลอ
ยายเผลอบ่
น้องก็
ถ่ายรูปเลย
ตัวสูงนะโอเค
อย่าให้เผลอนะคะ
ไอ้ก้าวเอาด้วยใช่ไหม
ขอบใจเด้อ
ไหน
ถ่ายไหมเออ
รู้เลย ถ่ายไหม
เออบาส
คิดก่อนอ่ะน้องสาวไอถ่ายนำเนี่ยอ่ะพี่เอก ของมองนี้ด้วยนี่จะมายืนอยู่ไกลๆพี่
เออ
เอาอยู่ใกล้
อย่าให้เห็นปุ่นนะ
โอ้โหเอาเครื่องนี้เหรอโอ้เวนชิบหายนึกว่าเอาเครื่องกู
เออ มาขอถ่ายรูปนำ
ถ่ายรูปกับน้องก่อน
เอา
น้องฝาแฝด
โอ้
น้องฝาแฝด
เนี่ยเหรอ
เนาะ
จะรูปไปเปรียบเทียบ
ไม่เออแล้วก็ก้าวก็ไปถ่ายกับน้องอีกคนเล่ามาต่อ
ใช่ใช่ใช่
นี่เข้าใจทำ story นะ
แล้วสุดท้ายเราก็แบบ
ยิ้มยิ้ม
เอารวมกัน
ตาสวยนะ
นี่ใช่ใช่ใช่นางงามนะ
นี่แหละเขาเรียกว่ายิ้มหวานยิ้มน่ารัก เอาให้มานี่
อืมแล้วให้นะวะ พอแล้ว
พอแล้วมาโอเคเข้าใจเข้าใจ
โอเคขอบใจหลายเด้อเดี๋ยวจะไปร้านค้าก่อน
แม่นอายน้อง
อายน้องเขินเลยสิ
อันเคยมาน่ะย่างไปกับพ่อน่ะเห็นแวบๆอยู่เห็นน้องเพิ่นแวบๆอยู่แต่ว่าเพิ่นขึ้นเฮือนไป
อืม
อ๋
แล้วเทื่อนึง
อ๋อ
อ
แล้วพอนั้นพอเพิ่นย่างไปใส่เนี่ยแหละ
อืม
อันนั้นคือเขามาทำรถให้เนาะ
โอเค
มาให้เขาทำรถ
ไปให้เขาเฮ็ดเวียก
ไป
เออให้เขา
ก่อนเลยจะ
เฮาบ้านนี่
เฮ็ดเวียก
ย่างมาเรียน
สบายดีแม่ เดี๋ยวจะไปจ้องเครื่องแล้วอะ
เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่นะแม่นะ
เดี๋ยวไปหาซื้อของกันนะ ไป
มันเริ่มออกแล้วที่ดอก
เฮ้ย
มีแกบอกว่ามีลูกโม่มีบอกเป็นหยังบอกเป็นหยัง
งูก็มันใหญ่เลยไหน
เอาไปยัง
ไปหาอะไรมาพาน้องมีกินแล้วก็
เอาบ่
บ่เป็นหยังดอก
ทำ
ไม่
เอ้ยว่าอยากกินชมนะ
นี่เนาะ เห็นไหม
ทางนั้นมีมากใหญ่เลยละ
ติดแต่น้องมีเพราะว่า พี่ติดทางโน้นมากกว่าเจอทางโน้นบ่อย
เออขอไก่
โอ้มีลายหน่อยละ
ฮะ
แต่ว่า
ลาน้อยเอาบะม่วงเขาเป็นแล้วเนาะแถวนี้เนาะ
กินมะม่วงละ
ทางไก่วันนี้
สุกเลยฮะยัง
สุกเจอ
ยัง
เหี่ยวบะมองเหี่ยวบะ
อ๋อ เดี๋ยวไปหาซื้อของเปิดร้านค้าเพิ่นก่อนนะ ไปซื้อของกันเด้อ
คลิปนี้มาดามเมืองโพธิ์ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามเมืองโพธิ์เฮ็ดคลิปต่อๆไปนี้เด้อค่ะ ฝากคอมเมนต์ใต้โพสต์ติชมกันได้ สวัสดีค่ะ